สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับนิวนะครับวันนี้ผ่านพ้นจากภารกิจของการแบบทำงานแล้วนะครับวันนี้เนี่ยนิวจะชำระล้างหน้าของนิวให้สะอาดแล้วก็ปกป้องหน้าตัวเองนะครับจากการเกิดสิวด้วยเจ้านี่เลยนะครับนั่นคือโฟมล้างหน้า GoldenC นะครับที่ช่วยในเรื่องของการ ลดสิวแล้วก็ปรับผิวของเรานั้นให้ดูขาวเนียนกระจ่างใสด้วยนะครับ หอมนะครับ สมุนไพรเขาบอกว่ามีธนาคารมีขมิ้นชันมีไพรแล้วก็มีทองคำด้วยนะครับ นิวรู้สึกเลยนะสัมผัสแรกคือแบบว่าผิวของนิวแบบสะอาดมากแล้วก็ มีความแบบเนียนมีความแบบไร้ซึ่งความมันนะครับโอ้โหทุกคน แค่ล้างครั้งแรกก็รู้ได้เลยนะว่านี่เลยนะครับโฟมล้างหน้าที่แบบช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวของเราให้ห่างไกลจากสิวแล้วที่สำคัญต้อง ปรับผิวของเราให้ดูขาวเนียนกระจ่างใสได้อย่างแน่นอนนะครับนัวใช้แล้ว confirm นะครับ